ดีค่ะ วันนี้น้องสมัยนะคะจะพาคุณครู
จิน
จินนะคะ
คุณครูจินค่ะ
มา
มาชมวัวค่ะ
เที่ยวชมวัวค่ะ วัวตัวนี้ชื่อว่าน้องโรเซ่ค่ะ
จับได้ไหมคะ จับได้ไหมเอาจับให้ดูหน่อย ชื่ออะไรนะ
โรเซ่ค่ะ
โลเซ่อุ้ยเหมือนได้เป็นงานโลเซ่อ่ะต่อไป
เออ เลยค่ะ
ตัวต่อไป
นี่
คือค่ะมีนาก็จับได้
มีนา
อันนี้น้องมีนาค่ะ
อุ้ยจับได้จริงๆ
อืม
อุ้ยจับได้จริง
ต่อไปค่ะ โอ้ น้องกำไร
ต่อไปน้องกำไรน้องเป็นวัวเลือดร้อย
ๆฮะวัวอะไรนะลูก
วัวเลือดร้อยค่ะ
วัวใจลอยเหรอ
วัวเลือดร้อยเลือดร้อยค่ะ
วัวเลือดร้อยค่ะ
เรียบร้อย
เลือดร้อยค่ะ
เลือดร้อย เลือดร้อยนี่ก็คือมันจะมีเลือดผสม
อ๋อ
กับเลือดร้อย
เลือดร้อย
ค่ะ
อ๋อ โอเค
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากด้วยนะคะ ครูจินกับน้องมายค่ะ
อ่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ไอเดียก็บ๊ายบาย